อารมณ์ควัน the very famous 9 hour smoke goat biryani ครับ everybody
ให้ทุกคนเชียร์นะครับ วันนี้จะพาไปกิน Asian บาร์บีคิวนะครับ ไปกันเลยครับ ให้น้องแบน
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ช่วยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อ pangpinpinat นะคะก็ตอนนี้เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางแบบค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่อารมณ์ควันครับผม
อืม
เป็นปีกไก่กลางครับ หมักหนึ่งคืนแล้วก็ไปรมควัน
อืม
6 ชั่วโมงครับ และนี่คืออารมณ์ควันศรีราชาจุปะจุบนั่นเองครับ
ให้น้องแป้งชิมก่อนนะ
น่ากินมากเลยค่ะหอมมากค่ะชอบอ่ะมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบเวลาเขาลมควันอ่ะเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็เผ็ดค่ะ
อืม อ๋อเหรอ อืม ชอบนะ พี่ชอบเมนูนี้
แต่เนื้อมันหลุดออกมาเลยเนาะพอแบบว่าจิ้มลงไปแล้วอ่ะเขาหมักมานุ่มมากอ่ะ
อืม น่าจะเอาไป อบหรือว่าไปนึ่งนึ่งมานานเนาะถึงจะเนื้อนุ่มขนาดนี้อะ
เมนูต่อไปครับหอมหอม smoky มาเลยครับ และนี่คืออารมณ์ควัน smoky pig chick ครับผม
ไม่เคยกินแก้มหมูเลยค่ะ
คือไม่ค่อยไม่ค่อยสังเกตว่ามีเมนูแบบนี้นะ
อืมใช่
น่าจะนุ่มอยู่นะ
นุ่มเมื่อกี้ตอนตัดก็นุ่ม อร่อยค่ะ มันจะแบบ
อืม
เนื้อมันนุ่มๆ แล้วก็หอมกลิ่นที่เขาลมควันมาค่ะ
อืมอืม เหรอ อืม นุ่มจริงๆ ฝรั่งตอง
ฝรั่งดองผักชีฝรั่ง
ผักชี แล้วก็
หอมแดงแล้วก็พริก
อ่าอันนี้ก็หอมแดงอ่าโอเคแล้วก็มีพริกด้วย
ใช่แล้ว
ลองชิมเนาะ
หมด
จานนี้ถือว่าอร่อยนะ
อืมมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
แต่เวลาไม่ใส่อ่ะเหมือนแบบกลิ่นหมูมันจะกลิ่นสโมคค่ะมันจะแบบชัดกว่าแต่พอใส่มันมันก็ชูรสไปอีกแบบหนึ่งอ่ะ
อืมอืม อืม ถ้าไม่ใช่ต้องเผื่อท้องรอเมนูต่อไปนะ ผมสามารถกินได้หมดนะจานนี้
Crab soup ครับ everybody ครับฉ่ำๆแบบนี้ไปเลยครับผม
โอ้
เราเอากระดองปูมันปูไข่ปูไป smoke ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำซุปตัวนี้นะครับครับ
อ๋อไปย่าง
วิธีทานครับผมให้ทานคู่กับขนมปังทาเนยกีนะครับ แล้วก็ไปจี่กับกระทะร้อนๆครับ
อืม
ให้จุ่มลงไปในซุปแล้วก็ซดได้เลยครับ
จุ่มลงไป ว้าว เมนูนี้หอมมาก น้องเพชรสังเกตไหม
จริงๆก็หอมทุกเมนูเลยนะคะที่เขาเอามาเนี่ย
เออ แต่เมนูนี้มันหอมที่สุดเลยอะน้องแป้งจะเรียบร้อยไม่ได้แล้ว ต้องใช้มือแล้วนะ
เอาแขนเสื้อรอเลย
ไม่เคยกินเมนูแบบนี้เลย
ใช่เมนูนี้ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะคะดูแบบแปลกใหม่มากเลย
เนาะ เออลองชิมน้ำจิ้มก่อนนะ อืมคือรสชาติก็แบบนี้นะเหมือนใส่สมุนไพรอะลองกินเนื้อปูนะครับโอ้เห็นความมันมันร้อนนะ อืม ก็ดีนะ แต่ว่ามันมันแปลกๆนิดนึงอ่ะ ได้รสชาติใหม่คือไม่เคยกินไงนะ
อืม
มาชิมอันนี้ด้วย
ชิมขนมปังกันดีกว่า
นะ ขนมปังนะครับใช่ไหม
มันหอมกลิ่นเนยกับกลิ่นกระเทียมที่แบบอยู่บนขนมปังด้วยแล้วก็หอมกลิ่นซุปด้วย
อืมคืออยากจะบอกนะคุณผู้ชมขนมปังนี้อร่อยมาก กินเป็นแบบสดๆเปล่าๆก็ได้เลยใกล้จะหมดแล้ว
แต่แป้งว่านะจริงๆแล้วแบบร้านเนี้ย
อืม
อาหารเขาว่ากินหอมทุกอย่างเลยนะคะทุกอย่างที่เขาเอามาเสิร์ฟเราเนี่ยเขาเอาไปลมควันก่อนแล้วก็ค่อยเอามาปรุงให้เรา
อืม อืมอืมอืม
ใช่
ตัวนี้เป็นลิ้นวัวครับพี่ๆครับ เอาไปรมควัน 9 ชั่วโมงครับ
ลิ้น ลิ้นวัวถือว่าเป็นเครื่องในไหม
เครื่องในก็คืออวัยวะภายในใช่ไหมแล้วมันอยู่ในปากอ่ะมันก็น่าจะเป็นเครื่องในปะ
ชิ้นใหญ่นะ เป็นก้อนด้วย
อุ้ยหอมมากเลยนะคะ
อืม
อืม
โอเค อย่าพูดก่อน อย่าพูดก่อน อย่าอธิบายเดี๋ยวพี่ชิม
เป็นไงคะ
ไม่ไม่ค่อยเหมือนเนื้อทั่วไปนะ นุ่มจนอะคล้ายๆเนื้อปลาเลย
อ๋อกินแล้วมันแบบละลายในปากเลยอะแบบเนี้ย
อืมแต่ไม่ค่อยมันนะ ว้าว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 อร่อย อร่อย
ตัวนี้ครับเป็นข้าวหมกแพะรมควันครับ เราแพะไปรมควัน 9 ชั่วโมงครับผม และนี่คืออารมณ์ควัน the very famous 9 hour smoke goat biryani ครับ everybody
คุณผู้ชม signature ทางร้านนะ อ่าน้องแบงค์ต้องชิมดีๆแล้วนะ นะ
คลุกข้าวกับแกงอย่างเดียวครับ แล้วก็อยากจะเพิ่มอะไรก็
โอเค
อ๋อ
เพิ่มทีละคำได้ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูดิ เนื้อแพะนะครับ อีเอออู้ดูดิรวยแล้ว อืม
อืมเนื้อเขาหอมมากเลยค่ะอันนี้
น้องแป้งสังเกตไหม ร้านนี้อะรสชาติเข้มข้นนิดหนึ่งทุกเมนูเลย
อืมค่ะ
น้องแป้งสรุปวันนี้เมนูเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยแล้วก็หอมทุกเมนูเลย
อืม อืม แล้วชอบอันไหนมากที่สุด
อันที่แป้งชอบที่สุดแป้งชอบที่เป็นลิ้นวัวค่ะ
ผมก็เหมือนกันนะ
ใช่มันแบบนุ่มอ่ะ ก็เดี๋ยวฝากติดตามแป้งด้วยนะคะเอ่อแป้งมี Instagram ชื่อว่า pangpinpinat ค่ะ แล้วก็ฝากช่องของพี่เชียนไว้ด้วยนะคะ
โอเค ได้ครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย.